ท่ามกลางความเงียบ เสียงหัวใจของคุณกลับชัดเจนกว่าที่เคย ทะเลเปิดทางให้คุณเดินกลางมหาสมุทร มอบช่วงเวลาที่แสนจะเรียบง่าย ที่หาจากที่อื่นไม่ได้ ทุกที่รอบตัวคุณยังคงสมบูรณ์และงดงาม ราวกับไม่เคยถูกเร่งรีบโดยโลกภายนอก รู้สึกมากกว่าที่ตาเห็น สัมผัสได้ด้วยใจและมีความหมายยิ่งกว่า ลิบง เที่ยวด้วยใจให้มากกว่าที่ตาเห็น